บ้างครับ
เนื้อหาก็ดีค่ะ ดีมากด้วยเพราะว่าทำให้เราได้เข้าใจมากขึ้น
อืมอืม อืมในแต่ละ
ค่ะ
step ของการสร้างบ้านขายใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันทำให้เราแบบต่อไปอนาคตอาจจะคิดต่อยอดได้มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แต่ก็ชอบค่ะ
แล้ว อืม
จริงๆนะถ้าสมมติเราเปิดใจเนาะเหมือนก็ทุกคนแหละจะใหม่จะเก่าเราสามารถมาเรียนรู้ได้เพิ่มเติมได้เพราะอาจารย์บอกว่า
อือฮึอืม ครับ อืม
ตลอดเส้นทางนี้จะเป็นที่ปรึกษาคือถ้าเราใหม่
ใช่ใช่ครับ
เราก็ยังสามารถที่จะถามอาจารย์ได้ถ้ากรณีเราไม่เข้าใจอะไรนะใช่ไหมคะ
อืม ครับสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับชื่อเล่นชื่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่แปมค่ะ
พี่แปมนะครับ
ค่ะ
พี่แปมปัจจุบันพี่แปมทำธุรกิจอะไรอยู่ครับ
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อ๋อโอเคครับแล้วแล้วจะเป็นมายังไงทำไมถึงมีความสนใจในในด้านอสังหาล่ะครับ
ค่ะ เอ่อเพราะว่าจริงๆอะคือจริงๆเนี่ย พี่ซื้อที่มาแล้วจะแบบว่าจะแบ่งล็อกขาย
อ๋อครับ
ทีนี้ก็เลยเห็นในการอ่ายิงแอดของอาจารย์มา
มี ad มา ของสถาบันไป <laughs> ครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็เลยได้มาอบรมเพื่อที่จะรู้มากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็ก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดได้นะครับ
ค่ะ ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วแล้วเรียนไปวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับเนื้อ
ก็โอเคนะคะ
เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับ
เนื้อหาก็ดีค่ะดีมากด้วยเพราะว่าทำให้เราได้เข้าใจมากขึ้น
อืมอืม อืมในแต่ละ
ค่ะ
step ของการสร้างบ้านขายใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ มันทำให้เราแบบต่อไปอนาคตอาจจะคิดต่อยอดได้มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แต่ก็ชอบค่ะ
แล้ว อืมแล้วแล้วคอร์สนี้คิดว่ามันมันเหมาะสมกับใครบ้างอะ
จริงๆนะถ้าสมมติเราเปิดใจเนาะเหมือนก็ทุกคนแหละจะใหม่จะเก่าเราสามารถมาเรียนรู้ได้เพิ่มเติมได้เพราะอาจารย์บอกว่า
อือฮึ อืม ครับ อืม
ตลอดเส้นทางนี้จะเป็นที่ปรึกษาคือถ้าเราใหม่
ใช่ใช่ครับ
เราก็ยังสามารถที่จะถามอาจารย์ได้ถ้ากรณีเราไม่เข้าใจอะไรนะใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ